ตุ๊กกี้สุดารัตน์ฉลองครบรอบชีวิตคู่ แปด ปีย้อนภาพหวานวันแต่งงาน เผลอแป๊บก็ครองคู่เป็นสามีภรรยากันมานานถึง แปด ปีแล้ว สำหรับนักแสดงตลกสาวชื่อดังอย่างตุ๊กกี้สุดารัตน์และบูบูกำธรที่คบหาดูใจกันมาหลายปีก่อนจะเข้าวิวาเรียบง่าย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวตุ๊กกี้ก็ได้เปิดภาพย้อนภาพแต่งงานลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นฉลอง ครบรอบแต่งงานเอาไว้ว่า ครบรอบ แปด ปีมีหลักฐานจากงานแต่ง แปด ที เอช Wedding Anniversary อยู่กันมา ยี่สิบเอ็ด ปีมีสามีมา แปด ปีเองค่ะรัก love งานนี้ก็มีบรรดาแฟนคลับชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันครบรอบของทั้งคู่กันอย่างคับคั่ง สุดารัตน์บุตรพรหมหรือสุดารัตน์โพน้ำคำเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านพอตำบลวังสามหมอ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี เป็นบุตรธิดาของสมัยบุตรพรหมชาวจังหวัดร้อยเอ็ด และพินทองบุตรพรหมชาวจังหวัดอุดรธานี เข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นต้น เทียบเท่ามัธยมศึกษาตอนต้น และประกาศนียบัตรนาฏศิลป์ชั้นกลาง เทียบเท่ามัธยมศึกษาตอนปลาย ที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์จนถึงระดับปริญญาตรีสำเร็จการศึกษาจากสาขานาฏศิลป์ไทย คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามเข้าร่วมกับแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยช่วงแรกมักจะมาเป็นนักแสดงประกอบในบางสัปดาห์และสามารถเป็นตัวขโมยซีนได้ในหลายๆตอน ทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงผลงานการแสดงภาพยนตร์เป็นตัวประกอบในหลายๆเรื่อง เช่น แยมยโสธร โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง เท่งโหน่งคนมหาเฮีย บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสอง วอหมาบ้ามหาสนุก และภาพยนตร์เรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบด้านชีวิตในวงการบันเทิงตุ๊กกี้สุดารัตน์เข้าร่วมกับแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้านเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยช่วงแรกมักจะมาเป็นนักแสดงประกอบในบางสัปดาห์ และสามารถเป็นตัวขโมยซีนได้ในหลายๆตอนทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รวมไปถึงผลงานการแสดงภาพยนตร์เป็นตัวประกอบในหลายๆเรื่องเช่น แยมยโสธร โหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง เท่งโหน่งคนมหาเฮีย บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสองวอหมาบ้ามหาสนุกและภาพยนตร์เรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบ ด้านชีวิตส่วนตัวตุ๊กกี้สุดารัตน์กำลังสนุกกับการทำธุรกิจลูกอมครูเพ็ญศรีและยังทีโรงงานผลิตน้ำปลาร้าอีกด้วย ส่วนเรื่องชีวิตครอบครัวตุ๊กกี้คบหาดูใจแยกกับบูบูกำธรโพน้ำคำนานถึง สิบสาม ปีก่อนจะจูงมือเข้าพิธีแต่งงานวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยจัดพิธีตามประเพณีที่บ้านเกิด บ้านพออำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันทั้งคู่ทำธุรกิจปลาร้าราชาส่งขายทั้งในไทยและต่างประเทศได้รับการตอบรับอย่างดีทำให้ยอดขายดีวันดีวันและประสบความสำเร็จกับธุรกิจนี้ และยังมีให้เช่าพระอีกด้วยนอกจากนี้บูบูยังทำช่อง YouTube ชื่อว่าเฟอร์ทีวีรวมถึงได้ขึ้นชกมวยในรายการ สิบ ไฟท์ สิบ ซีซั่น สาม โดยเปิดซีซั่นใหม่ เริ่มชกคู่แรกวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งบูบูขึ้นชกเป็นคู่ที่ เจ็ด กับคู่ชกบอลกฤษณะอมิตรศูนย์สามีของอุ้มลักขณาอมิตรศูนย์กำหนดขึ้นชกวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า